โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการ ใช้มือถือในการจับภาพข้อความรูปภาพที่อยู่ในไลน์นะครับก่อนอื่นเราก็คลิกไปที่ แชทไลน์นะที่เราต้องการจับภาพนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เลื่อนหา สมมติว่าผมจะเอาตรงนี้นะครับเว็บไซต์สอนออนไลน์ตัวนี้นะครับก็ ให้เราคลิกค้างไว้นะครับ ข้อความไหนนะครับแล้วก็เลือกคำว่าจับภาพ โอเคหลังจากนั้นก็ นะครับกดคำว่าจับภาพได้เลย มันก็จะ โหลด แบบนี้แคปเหมือนเป็นการแคปภาพหน้าจอนั่นเองนะครับในไลน์หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะแชร์ นะครับไปที่ เพื่อนหรือไปที่กลุ่มอื่นก็ได้นะครับ หรือจะดาวน์โหลดก็ได้นะครับดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องก็คลิกตรงคำว่าตรงนี้นะครับบันทึกแล้วโอเคนะครับหรือจะทำการแก้ไขก็คลิกตรงรูปดินสออย่างนี้นะครับ ก็สามารถขีดเขียน นะครับได้ ตกแต่งได้นะครับ โอเคเมื่อขีดเขียนเสร็จแล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นด้านบนด้วยนะครับ มันก็ทำการเซฟภาพนี้ไว้พร้อมกับข้อความอะไรประมาณนี้ นะครับก็ สาธิตอีกอันหนึ่งนะครับอีกตัวอย่าง แล้วก็กดจับภาพ จริงๆสามารถ มันไม่ได้จับภาพแค่ได้อย่างเดียวตรงนี้นะครับสามารถไปคลิกที่ตรงนี้เลยก็ได้เนี่ยมันก็จะเริ่มทำการ ขยายการแคปหน้าจอเพิ่มขึ้น เห็นไหมครับ มี 1 2 3แล้วก็กดจับภาพ เห็นไหมครับนี่ประมาณนี้นะ เราอาจจะ วงกลมทำสัญลักษณ์อะไรพวกนี้แล้วกดเสร็จสิ้นนะแล้วก็สามารถที่จะแชร์ให้เพื่อน ดูว่าทำ แบบนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองไปศึกษาลองไปใช้งานกันดูนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ